อยมาก่อนโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะถอยก่อน เกมนี้ต้องเล่นระวังนิดนึงนะเข้าไปกลางดงตีนเดี๋ยวเราจะตายเอา นี่เข้าไปฟันแม่งเลย ฟันแม่งเลยเออเรียบร้อยเอาละครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Shirisaji หรือว่าผมซาจิคุงนะครับผมอยู่ใน game Mecha BREAK ครับผมเป็นเกมที่เพิ่งอ่า open beta ได้ไม่นานแล้วตอนนี้น่าจะเปิดให้เล่นฟรีเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้นะแล้วก็ทีแรกเนี่ยผมได้ไปแอบเล่นมานิดหน่อยละเป็นเป็นโหมดในเรื่องต่างๆนะฮะ ใคร ที่อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะก็สามารถโหลดมาลองเล่นกันได้นะเดี๋ยวผมว่าแต่ว่าผมขออนุญาตข้ามในส่วนนั้นนะแล้วก็จะพาทุกคนเข้ามาดู gameplay จริงๆนี่น่าจะเป็น Open Beta รอบที่สองนะเท่าที่ผมอ่ารู้มาเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยได้เล่นนะมากนะตอน closed beta เป็นหนึ่งในเกมที่ผมชอบมากๆเลยฮะผมอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆฮะอ่าหุ่นก็มีมากมายเลยนะผมมีมากมายหลายตัวให้เราได้เลือกเลยนะตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นสายยิงสายเครื่องบินสายแท้งสาย snipe มีหมดเลยนะผมสายฟันก็มีนะสายสายระยะประชิดสายระยะประชิดนี่อย่างตัวนี้ ครบครันไหนจะเรื่องของเอ่อ นักบิน
Okay.
หรือว่าคนขับนะผม <laughs> ใครที่เคยเล่นก็จะทราบกันนะว่ามันดียังไงนะตอนนี้ก็จะมีอ่าสถานีปฏิบัติการก็จะเป็นแบบเหมือนให้เราอ่ายังไงอ่ะเขามันเป็นที่ใส่ของ
Huh?
airdrop นะครับผม
Okay.
เดี๋ยวในโหมดนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวขอข้ามส่วนนี้ไปก่อนนะครับผม แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของ Battle Pass ซึ่งน่าจะเติมยังไม่ได้นะตอนนี้เพราะว่าเกมยังไม่เปิดตัวเต็มนะผมนี่ก็จะเป็นหน้าร้านค้าผมไม่แน่ใจว่าเติมได้หรือเปล่านะ เลยเป็นช่องเก็บของของเราพวกว่าอันนี้จะเหมือนเหมือนอะไรอะถ้าเป็นถ้าเป็นเกนชินเขาจะเรียก artifact ปะพวกใส่ใส่ใส่เสริมพลังของหุ่นนะ
Okay.
เรื่องระบบตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นการปรับแต่งอาวุธ ต่างๆนานา อ๋อนี่น่าจะเป็นแบบว่าของแต่งในโหมด พี วี อี ครับผม ผมจะเล่นเป็นหุ่นตัวนี้ก่อนนะหุ่นเริ่มต้นที่ทุกคนจะได้มีได้เล่นกันนะแล้วก็จะพามาดูหลักของ game เกมนี้ก่อนด้วยการเล่นโหมดสู้กับคน พี วี พี นะครับผมสู้กับผู้เล่นด้วยกันเองนะแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผมอ่าหุ่นตัวนี้จะมีสองร่างนะร่างแบบร่างแบบใส่ชุดเกราะกับร่างที่เกราะแตกแล้วแล้วก็ไปดู gameplay กันข้างในกันเลยดีกว่า เฮ้ยเริ่มแล้ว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  เนี่ยทีเดียวมันอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> นี่ข้อดีของเกมเกมนี้อีกอย่างหนึ่งนะ ไม่รู้ทุกคนจะสังเกตกันหรือเปล่าผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยเห็นกันหมด อืมถ้าปล่อยตัวถ้าปล่อยตัว หนึ่งสิ่งที่โหมีแต่ของดีทั้งเกมนี้จริงๆนะถ้าปล่อยตัวผมก็โคตรชอบเลย อย่างเท่ ฉายพลังงานเต็มร้อย เต็มตัวปล่อยตัวได้พร้อมหรือยังทุกคน เอ้ยออกตัวแล้ววะอ๋อ มาถึงก็อยู่ในน้ำเลยเหรอ หมายความว่าไงเนี่ยนี่นะคลิกขวาก็จะเป็นโล่ฮะคลิกซ้ายก็จะเป็นปืนแต่ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นมีด
Okay.
อ่าแล้วกดเลขสองก็จะเป็นปืนข้างเอว เลขสามไปใส่เกราะแต่ยังโชว์ให้ดูไม่ได้นะต้องรอเกราะพังก่อน ออกซ้ายมาก่อนด่านนี้น่าจะให้เราเอ่อเหมือนดัน payload ดันรถไปในเขต นี่หน่วย support ตัวนั้นมา support support ฝั่งตรงข้ามผมสอยก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวมันยิวนี่มันไม่รู้หรอกว่าผมฟันอยู่ขอเข้าไปที่เลยแล้วกัน เอ้ยเอ้ยมีหลบ มามาลุมช่วยเพื่อนดีกว่ามาลุมช่วยเพื่อนดีกว่าเออ เห็นใครก่อแตกเมื่อกี้แวบๆแล้วทำไมมันลุมมันลุมคนตรงนั้นน่ะ อุ้ยตัวนี้ตัวนี้มันเจ้าผมตัวนี้มันเจ้าผม เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย เกาะผมพังเหรอ ตัวนี้จะตายแล้วซ้ำซ้ำเชิญซ้ำเชิญซ้ำเรียบร้อย ตัวนี้ตัวนี้ support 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 ไล่มันไล่มัน ถอยมาก่อนถอยมาก่อนโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะถอยก่อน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 เพื่อนถอยก่อนเกมนี้ต้องเล่นระวังนิดนึงนะเข้าไปกลางดงตีนเดี๋ยวเราจะตายเอา ฝันแม่งเลยเอ เอส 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 ฟันโดนหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยยิงใครไม่ยิงใครจะยิงตัวนี้ เอ้ยบอกคัน เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ ก่อนมันแตกแล้วก่อนมันแตกแล้ว ตัวเดียวกับเราเลย ตัวเดียวกับเราเลยตัวเดียวกับเราเลยอุ้ยมันเรียกเกาะมันเรียกเกาะ อยู่นั่นนะอยู่นั่นเหรออยู่นั่นเหรอ เข้าไปฟันแม่งชัดๆมาชิดเลยดีกว่า เอ เอ โอ้โหเกาะมันแตกว่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยแปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อนผมจะตาย ลุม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 โหโดนเพื่อนรัดไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แบ่งแบ่งกันไปแบ่งกันไปแต่ผมรู้สึกเหมือนยังไม่ได้สักคิว ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน สวนแล้วผมเคาน์เตอร์ได้ไง ถ้าเรากดก่อนทันเราจะเคาน์เตอร์นะอุ้ยผมจะตายรอบนี้ผมตายชัวร์โอ้โหลงมาก่อน เกือบตาย ซ้ำขอซ้ำตัวนี้ก่อนจะตายละ จะตายแล้วจะตายแล้วมันจะตายแล้วอีกนิดเดียว โอเคมันมีอีกร่างนี่หว่ามันแค่ถอดเกราะยังไม่ตาย support มาเลยดิอุ้ยโอ้โหฮิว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 มีคนฮิวเรา เอสเอสฟัน ฟันฟันครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วยังไง สวนแล้วผมเคาน์เตอร์แล้วผมเคาน์เตอร์แล้วผมเคาน์เตอร์ เอ้ยมันจะตายแล้วเอ้ยเกราะมันแตกแล้วเกราะมันแตกแล้ว สวนแล้วผมสวน เสร็จแน่กูแล้วนั่นโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งได้เปล่าอย่าพึ่งได้เปล่า อะไรครับอะไรครับโดนเคาน์เตอร์ไปดิ ไม่เท่าไหร่ แล้วดัน payload ช่วยเพื่อนดัน payload อุ้ยใครเข้าหลังหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยโดนเข้าหลัง เพื่อนมายิงนายอยู่นะเพื่อน ยิง support เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหติดโอ้โหมันกลางกลางเขต ตัวนี้มันกลางเขต เออเรียบร้อย ช่วยเพื่อนไม่ทัน อุ้ยคนเข้ามาใกล้อะไรอะไร อะไรครับพี่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยโดนรัวๆเลยไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันจะเล่นผมไอ้นี่สวนสวนแล้วผมสวน มาดิ มาดิมาดิเออก่อแตกก่อแตกแล้วก่อมันแตกแล้วอุ้ยโอ้โหผมโดนยิงรัวๆเลย เอ้ยอะไรอะไรอะไรโดนเคาน์เตอร์ ผมมีโล่อุ้ยโหคอแตกว่ะ คอแตกแล้วแย่แล้วถอยก่อน ถอยก่อน อุ้ยโหแปลงร่างไม่ไหวใส่กอก่อน นี่นะผมมีก่ออีกชั้นหนึ่งโอ้โหผมผมรู้สึกผมโดนลุม ไม่นะผมโดนลุม ถอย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 โดนลุม โอ้โหเรียบร้อยเลยเกาะผมแตกแล้ว ต้องรอ cooldown เกาะถ้าไม่งั้นเราจะตายจริง ชิบหายละ ตัวนี้มันมีเกาะ สู้ยาก โอ้โหโดน stun รัวๆเลยเรียบร้อย โอ้ยไม่ไหว โดนพวกนั้นลุมนี่แหละพอเราเข้าไปอยู่กลางดงตีนโดนลุมไม่หยุดเลย ไปออกตัว เกิดใหม่ละ เพื่อนเราตัวนั้นอยู่ลุมเพื่อนก่อน เฮ้ยมันหายตัวได้ว่ะ มันหายตัวได้แต่ผมเห็นเงาแต่ผมเห็นเงาแล้วไงผมเห็นเงา เข้าประชิดเลยดีกว่า เข้าประชิดอ้อมมาฝั่งนี้พอข้างหน้ามันมีโล่กัน โอ้ยไหวไหมเนี่ยเราไหวไหมเนี่ย ทำไมรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ไหว โอ้โหเรียบร้อยแล้วกอแตกไม่ไหวจริงด้วย ใส่กอไม้ก่อน มา โอ้ยมันไม่ไหวจริงเหรอเนี่ยตัวเราแพ้ทางมันว่ะทุกคนตัวเราน่าจะแพ้ทางมันเกินไปผมว่าผมไม่สู้ละถอยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้าฟันเพื่อนเราอยู่เราก็เข้าไปข้างหลังมันดี อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวสอยมันสอยมันสอยมัน อุ้ยโอ้โหมันเข้ามาฟันเราโอ้ยเกาะมันแตกเรียบร้อยเพื่อนยิงจากข้างหลัง มันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้วหุ่นมันพังมันถอยไปแล้วไปหาเพื่อนดีกว่า เพื่อนรอด้วยโอเคสวย มันมาแล้วเพื่อน ลุมมันลุมมัน เอ้ยเอ้ยเหมือนเก่งอ่ะมาคนเดียวเหมือนเก่งอ่ะ เหมือนเก่งอ่ะหนุ่มเหมือนเก่งอ่ะหนุ่มเรียบร้อยผมได้คิวรอบนี้ต้องผมได้คิวแล้วผมปิดคิวเลย นี่เนี่ยเหยียบด้วยเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำ ยิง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  พุ่งก็ไปฟันลุมลุมลุมคนนี้ลุมคนนี้มาคนเดียว ลุมอยู่คนเดียวเหรออยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็ลุมดิครับ ยิงมันเพื่อนยิงมันลุมมันลุมมัน เอ้ยมาไว้ได้คิวแล้ววะ ขอ finisher อีกคนละกันนะเรียบร้อย ชนะ เอ้าทำไมหกสิบหกคะแนนแต่เราชนะวะ หมายความว่าเยี่ยงไร โอเคครับคุณดูแล้วก็กลับมาอีกรอบนะครับอีกตาหนึ่งนะครับผมรอบนี้ผมได้ไปแต่งหุ่นมานิดหน่อยมันมีฟังก์ชันเสริมผมได้ใส่ mod มาหุ่นผมก็จะเกรงขึ้นมานิดนึงมี mod นี่ตรงนี้ตรงนี้ที่ผมใส่ mod เพิ่มขึ้นมา จะเห็นว่ามีให้ใส่ผมก็เลยใส่เพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวก็ไปดูกันใน game กันเลยดีกว่าครับผมไป เอ้ยเข้าหุ่น ฉาก cutscene กันทั้งโหดนี่สุดยอด <laughs> เอาโอเคแล้วครับผมก็กลับเข้ามาในแมตช์อีกครั้งฮะอุ้ยด่านนี้ด่านที่คุ้นเคยจริงๆผมถนัดตัวดินนะดิแต่ผมก็ต้องเก็บเงินก่อน ต้องเก็บเงินในการแลกหุ่นก่อนผมชอบตัวที่แบบเป็นสายบินไงนี่มันเป็นสายแบบ สายกึ่งๆสมดุลหน่อยประตูทางขวาเมื่อกี้อุ้ย ฟ้าฟ้าอุ้ยมีคนยิงผมมีคนยิงผม โหโหโหเปิดมาก็ อุ้ยปืนมันแรงจังอะ เฮ้ยโอ้โห ยิงผมสามนัดพังเลยเหรอ อะไรกันครับเนี่ย เอาไง ใส่เกราะใหม่ ยิงแรงไปแล้ว ยิงแรงไปแล้ว ลงลงมานี่ลงมานี่ ลงมานี่นี่แน่เรียบร้อยผมสอยไปหนึ่ง ด่านนี้น่าจะเป็นด่านยึดจุดนะครับผมเห็นมี A B C อยู่กลางจอเป็นด่านยึดจุดที่เราเคยเล่นกัน เฮ้ยเห็น support มันเห็น support มัน ลุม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 ยิง support ลุมยิง support ก่อน เรียบเรียบร้อย support โดนขัง support support ไม่มีก็ไม่มีคน heal แล้วไง support ไม่มีก็ไม่มีคน heal แล้วผมเข้าไปเคลียร์ตัวนั้นก่อนดีกว่า อ๋อมันตายละ เฮ้ยตรงนี้ใครอยู่ตรงนี้ใครอยู่ตรงนี้ใครอยู่ตรงนี้ โหพลังงานผมหมด พลังงานหมดรอ ชาร์จแป๊บหนึ่ง รอชาร์จแป๊บหนึ่งได้ไหม ฟันฟันฟัน ฟันไม่เป็นไรเลยเหรอเออไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ สนใจกันหน่อยฟันอยู่ข้างหลังเนี่ยฮัลโหล ฟันก็ยังไม่มองฟันอยู่ก็ยังไม่มองไม่มองอะไรเลยไม่มองเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน มันไม่มองเราเลยเออสวยเพื่อน ยิงยิงยิงเฮ้ยก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วบินบนไฟอย่างก็โดนสอยเลยครับบินบนไฟอย่างก็สอยเลยครับผม มาคนละ Falcon Falcon ตัวนี้บินเร็วตัวนี้บินเร็ว โดนขังโดนโดนเพื่อนเราขังเราก็ลุมนะครับ เอ้ยได้ kill รอบนี้ผมได้ kill เดี๋ยวสิบสี่วิผมจะได้หุ่นใหม่แล้วอุ้ย support มัน support support มันมาอยู่อะไรตรงนี้ อะไรอะไรครับผมโหเรียบร้อยมา ขอจบหน่อยขอจบงานหน่อยเอ้าไม่ได้เหรอ แย่จังมีเพื่อนเราเยอะต่อยมันตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นสวยเพื่อนได้เข้าไปได้เข้าไปเออช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ ช่วยยิงอยู่เออ double kill ผมได้ double kill ว่ะ อุ้ยแต่มันมีเกาะว่ะขอหลบก่อนแล้วกันนะโอ้เจ็บ เจ็บ เจ็บหนักมาก โอ้ยมันไม่สนใจผมละจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ จังหวะมันไม่สนใจผมแล้วเอ้ยเรียบร้อย triple kill ขอจบงานด้วยครับ เออเออยิงเข้าไป เรียบร้อย easy โอ้ยโอ้โหเกาะผมแตก แล้วยังไงเกาะ cooldown เสร็จพอดีใส่ใหม่นะครับผมเฮ้ยติดอะไรไม่รู้ นะตอนนั้นตายละ เดี๋ยวตัวนี้ เอ้ยผมได้ kill แล้วผมได้ kill ขอปิดด้วยปิดปิดงานเหมือนหยามศัตรูหน่อยๆโอเคเรียบร้อย อันนี้นะครับผม Falcon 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 ตัวบิน บินเร็วจริงๆ เนี่ยรอบหน้าคลิปหน้าผมจะเล่นตัวนี้แหละไอตัวบินนี่แหละ อืมไม่สนใจเหรอเข้าข้างหลังแม่งเลยเข้าข้างหลัง เอ้ยเรียบร้อย จบงานได้ไหมไม่ได้เหรอแย่จัง ไปไหน ไปไหนอะฮะไปไหนไปไหนไม่มีใครดูแลดิเฮ้ยมันสนใจเรามันสนใจเรา มันสนใจเราอยู่แต่เพื่อนช่วยยิงลุมสองหนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่ง นี่เข้าไปฟันแม่งเลย มันเอามันเอามันเอาโล่มาล่อ เฮ้ยหลบไปตัวนี้จะตายแล้ว ฟันแม่งเลยเออเรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่ง เสร็จไปอีกหนึ่งเสร็จไปอีกหนึ่ง อะไรชนะเหรอ โอ้โหโคตรง่าย ไม่ตายสักตัวเลยว่ะ easy คลิปแรกก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนจบนะยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมพบกันคลิปหน้าครับผมจะมาเล่นตัวบินตัวนี้เลยนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอ้ยโคตรเท่ผมชอบมากตัวบิน โอเคครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย